พืชงามๆแบบนี้เป็นของใครกันนะอ๋อเป็นของยายแมวเองค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ เพื่อนๆมาดูพืชที่อยู่ข้างหลังยายแมวนะคะ พืชที่งามแบบนี้นะคะ ไม่ใช่งามเองนะคะ งามด้วยการบำรุงทั้งนั้นนะคะ หมดสมัยหมดยุคแล้วนะคะ ที่จะปลูกพืชแล้วไม่มีการบำรุงแล้วพืชงามนะคะ อยากให้พืชงาม พืชเจริญเติบโตแบบนี้นะคะ ต้องมีการบำรุงนะคะ การบำรุงพืชนะคะ ก็มีด้วยกันหลากหลายวิธีนะคะ วันนี้ยายแมวก็จะนำเพื่อนๆนะคะ มาช่วยกันบำรุงพืชอีกหนึ่งวิธีนะคะ วิธีที่ว่านั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้พืชงามแบบนี้ในวันนี้นั่นก็คือฮอร์โมนไข่ค่ะเพื่อนๆสำหรับฮอร์โมนไข่นะคะ หลังจากที่เราทำไว้นะคะ ทิ้งไว้ 5-7 วันเราก็จะนำมาใช้งานได้นะคะ การใช้งานก็คือการบำรุงพืชได้ทั้งทางดินแล้วก็ให้อาหารทางใบนะคะ คือรดราดแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ได้หมดนะคะ อัตราส่วนนะคะ ใช้ขนาดเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ว่าจะบอกเสียก่อนนะคะว่าประโยชน์ของฮอร์โมนไข่นะคะ เป็นตัวที่เร่งดอกเร่งผลนะคะ แล้วก็ทำให้พืชของเราเจริญเติบโตได้แบบรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเราไปบำรุงกันนะคะ แล้วเราไปดูว่าปริมาณการใช้นั้นเราใช้ยังไงไปค่ะปริมาณการใช้นะคะสำหรับฮอร์โมนไข่นะคะ เราจะใช้น้ำเปล่า 10 ลิตรนะคะ ต่อฮอร์โมนไข่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ2 ช้อนโต๊ะแค่นั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนแบบนี้นะคะ ให้เข้ากันนะคะ สำหรับการลดลาดนะคะ เราก็จะบำรุงทุกๆสัปดาห์นะคะ หรือการฉีดพ่นเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะนำตัวนี้นะคะ ไปฉีดพ่นได้ทุกๆสัปดาห์นะคะ ใส่ไปเลยแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นอาหารทางใบให้กับต้นพืชนะคะ เร่งดอกเร่งผลนะคะ ค่ะสำหรับการใช้ฮอร์โมนไข่บำรุงต้นพืชนะคะ ช่วยให้เราประหยัดนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนไข่เราทำเองนะคะ ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเงินภายในบ้านของเรานะคะ ดีไปหมดเลยนะคะสำหรับฮอร์โมนไข่ที่เราทำไว้ใช้ขึ้นเองนะคะ หลังจากนี้เราก็จะไปรดราดและฉีดพ่นกันค่ะ ค่ะรดราดแล้วพืชก็จะงามแบบนี้นะคะเพื่อนๆรดราดไปเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังแตกกำลังงามเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีพืชผักสวนครัวเล็กๆนะคะ เราก็สามารถทำฮอร์โมนไข่ไว้ใช้ขึ้นเองนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ งามมากเลยนะคะ ส่วนการบำรุงทางใบเราก็จะฉีดพ่นแบบนี้นะคะ ฉีดพ่นให้ทั่วๆนะคะ มีพืชผักสวนครัวไว้เก็บกินเองก็ดีแบบนี้เลยค่ะ อยากกินอะไร อยากกินตอนไหนก็ไปเก็บกินได้ตลอดเวลาค่ะ ดอกไม้ก็บำรุงได้นะคะ สำหรับฮอร์โมนไข่นะคะ สามารถบำรุงได้กับพืชทุกชนิดนะคะ ไม่เป็นอันตรายกับต้นพืชนะคะ แล้วก็ปลอดสารพิษอีกต่างหากค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การบำรุงดูแลพืชด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ การดูแลต้นไม้นะคะ ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ สามารถทำเองดูแลเอง เพราะว่าเป็นพืชผักของเราเองค่ะ